สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิไลให้โชคนะครับมื้อนี้ทางช่องเฮา ได้นำพา FC ทุกท่านนะครับ มาตามแนวทางตัวเลขโค้งสุดท้ายนะครับของปู่46นะครับ ว่าแนวทางตัวเลขของปู่46เฮาโค้งสุดท้ายนะครับ สีฟันไปตัวใดเน้นไปตัวใดนะครับ เข้ามาไปกราบนมัสการหลวงปู่นำกัน ขอกราบเรียนเชิญครับ
กราบนมัสการค่ะ
เจริญพรสุขๆมันๆ
ครับกราบนมัสการครับ
ทุกคนทุกความเจริญ
สาธุค่ะ
กดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นได้เด้อ FC เอ้ยนี่บุญพลาพาโชคบุญ
ครับผม
ครับ อืม
บุญพลาพาโชคมานำมือนี่ปู
ครับ
ฝากช่องหน่อยๆในเด้อพี่น้องค่ะวิไลให้โชคกดให้เพิ่นน้ำแน่
กดอันติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นนำแน่
ครับ
เจ้าบาก็หน่อยคือกันละปูเอาซื่อๆนี่ล่ะ <laughs> มาเบิ่งน้ำกันนะพี่น้องว่าโค้งสุดท้ายปูสีฟันเน้นให้เป็นตัวใดนะคะ เนาะมีเพิ่มเติมบ่นะคะ
ครับ FC คอมเมนต์มาหลายว่าให้มาตามตัวเลขของปู่แล้วปู่โค้งสุดท้าย ก็สิมาตี 5มื้ออื่นก็คือสิเป็นไห้โพด
มันสิเศร้าโพดแม่นบ่
ครับ มันสิเช้าโพด
นี่ว่าเป็นไห้แท้ถ้าบามาปลุกปูแต่เช้าสิว่าอีกนะปู แต่นี่มาย่ำค่ำก็ยังว่าอยู่เนาะส่วนสิมาย่ำเช้า
เด้อ อันนี้ เอาเลขธูปบ่บ่อ้วนเลขเอาเลขธูปกันไว้แหน่
เอาแล้วปู
โอ้ งวดก่อนนี่จุดปู่ขอเพิ่นนั่นขอแม่ตะเคียนได้129แม่นบ่
ค่ะ
เลขคำนวณก็เข้า12แม่นบ่
เมียนค่ะ
ครับ
แต่
เอาตัว
อืม
ว่าเลข
ปู่
อันนี้เลขธูปเด้อนี่เด้อ FC เอ้ย
ครับ
เลข17เลขใหม่บ่ปู พอมางวดนั้นมันบ่ทันใดบ่
อืม
ปูได้มาใหม่คักๆนี่ที่เด็ดคักๆเบิ่งแล้วนี่
อ๋อการ ฮอดมื้อ
กะซัน
ก็สิให้เลยแหม
ครับกะซันสิว่าโค้งสุดท้ายพุ้นติปู่ นั่น
ที่เด็ดแน่ๆเลย
ครับ
เพราะว่ามามือหันบ่ทันใด
เนี่ย เลขธูปนี่ปู่ขอเพิ่นน่ะเด้อเพิ่นให้ตัวนี้น่ะ ให้ FC ไปจับคู่เอาเด้อ
เอา โอ้เลข8นึกว่าเลข0คือสิ00ซั่น
เอาสีแดงแล้วนั่น นี่ว่อน
589
นี่เพิ่นว่าเป็น รางวัลอันท้าย อัน6ตัวแล้วเนี่ย
รางวัลท้าย6ตัวรางวัลที่หนึ่งตัว
อันนี้ตัวกันนะนี่นะ FC
ท้ายรางวัลที่หนึ่ง
เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนี่มันใกล้ๆกันผู้เล่นเป็นกันไว้
อ๋อค่ะ
เลขล่างมันจะบอกว่า นี่อาจจะคันเป็น
เอาเบิดแล้วปูขันปูไห้เนาะ
คัน จับเป็นก็คือ85แล้วก็95แล้วก็89นี่ด้านเลขทูปนี่
ค่ะ
งวดก่อนนี่129
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นให้589เพิ่นบอกจุด
ค่ะ
อืม
เด้ เพิ่นบอกจุดแล้วเพิ่นบอกทูปพร้อมว่าเอาเหลี่ยมที่เท่าใดพร้อมเด้
โอ
บ่เพิ่นบ้อกว่าจุดซื่อๆเด้
ปานนั่นบ่ปู
เพิ่นให้นับทูปพร้อมคือว่าเพิ่นว่าปู่นับทูป นับทูปเหลี่ยมที่เก้าปู่ก็นับหนึ่งขึ้นมาใส่มือ1 2 3 4 5 6 7 8 9
โอ้ ค่ะงวดนี้เพิ่นก็ให้นับธูปอีกว่าปู
บาดนี้เพิ่นว่าให้นับทูปเหลี่ยมที่สามนี่
อ๋อ
ปู่ก็ไปจุดได้จุดออกมาแล้วเพิ่นได้จุดสองเหลี่ยมเพิ่นว่า
ค่ะ
เหลี่ยมแรกเหลี่ยมที่สาม เหลี่ยมที่สองเนี่ยเอาเหลี่ยมที่หนึ่งมาจุดเพิ่นว่าแต่ว่าจุดเหลี่ยมสามก่อนไปจุดเหลี่ยมสามนี่ได้589บาดนี้เหลี่ยมที่หนึ่งไปจุดบาดนี้ได้859ตัวเดียวกัน
อืม
โอ้ค่ะ
เพิ่นบอกว่า
ไม่ว่าธูปสองอัน จุดได้ตัวเดียวกัน
เพิ่น ตัวเดียวกันเพิ่นได้จุดสองเที่ยงวันนี้
ครับ
อืมเอาแต่ว่าแปลกดิปู
เด้อ
ธูปคนละเนาะสิมาจุดได้คือกันคักแท้
เอาเพิ่นบอกเนาะ
ก็จังว่านี่ล่ะปู
บัดนี้อัน เลขที่ปู่เห็นอยู่ในไอ้ ไม้กลายเป็นหินก็89นี่เนาะปู่ว่ามื้อนั้น
เออ
นั่น
85 89
นั่น
บัดนี้ ปู่มักตัวนี้ได้อ้วนจับปู่ให้ได้ เลขทูปนี่แหละ
อืมจับปู่ให้โลดปู่
ได้ไปกลับมันยำ
นั่นแม่นบ่น้อบาดเนาะ
แน่ อีกเลยเด้ปู
บ่ต้องไปกลับมันยามบ่ติปู่นั่น
กลับรถตัวปู
8595โอ้เลขถูกปู่จับให้แล้วเด้อ FC
บ้านนี่
46
คักแท
คัก้บ่บาน
บ้านนี้
คือคักแท้บาน
สายาปูเอาสิออกสายาปูอีกซะบ่บาน46
46
เอางามคักเด้อปะ
โค้งสุดท้ายอีหลีตัวบาด
คือคักแท้บาน
นั่น
บ่ต้องซื้อล่างก็ได้เนี่ย
เอา นั่นคือคักแต่ปู่
ซื้อแต่บนล้วนนี่
โอ
อ๋อ้เอาชัดเจน
โค้งสุดท้ายมันแข็งอีหลีตัวนี้
ครับ
เอา
แค้นคักบาด
ฉบาเขียนวันที่ลงแหน่ฉบา
เอา ปูลืม
ว่าแต่ว่านั่น FC มันแต่ว่าบ่แม่นนี่นั่นบ่
ครับ
บ่ได้ที่ปูต้องอ้างอิงจักหน่อยพอมีหลักฐาน
ต้อง นั่นครับเอา
เอารวยๆกันเลยค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะเนาะ
งามครับพี่น้องแคปหน้าจอครับ
เอา แคปหน้าจอเด้อ FC
เออนี่ละเป็น
ท่าน
โค้งสุดท้ายอีหลีนี่บาดนะครับ
แนวทางให้
พี่น้องแคปหน้าจอเด้อครับผมเลขงามครับ
นี่เพิ่นบอกหก เพิ่นบอกหกตัวเนี่ย
ค่ะเพิ่นบอกว่างในกระปุก
เพิ่นบอกหกตัวเนี่ย
เอาคือบ่เขียนหกตัวให้ปู่
บ่ เอาสามตัวก็พอ
เอา บ่เที่ยหนูไปหาลอตเตอรี่เด้ปู่
ใส่
เอาบ่อ่านบ่นี่ก็เว้าให้ฟังในเป็นหยังปู่ฝันว่าจังไดก็พานได้ถามความฝันเด้นี่ปู่
เพิ่นว่านี่เลขรางวัลที่หนึ่งเพิ่นว่า
เขาเขียนให้เลย
เลี้ยง เลขหกตัวเลย
เขียนให้เลยบ่ปู่ โอ้
บาดนี้คันเลขล่างนี่คันบ่ออกตัวนี้ มันสิออกสองคู่นี่
โอ้เพิ่นเว้าจังสั่นเลย
เออ
คันบ่เลขล่างนี่บ่ออก46สิเป็น8595ทันที
เออนี่ละ
อ๋อค่ะ
ขีดละไว้รถนี่
วันน่ะ <laughs> คักแท้วะ
ขีดละไว้รถ
ระเบิด
อันนี้บ่ต้องซื้อล่างพ่อบาทนี่
นั่นโอ
ว้า
้ มั่นใจคักเนาะปูเนาะ
บ่ต้องซื้อ
171 177นี่บนอย่างเดียวพี่น้องบ่ต้องเอามาล่างว่าซั่น
บ่ต้องมาล่าง
ค่ะ
ซื้อแต่บนรถ
อันบักล่างนี่ขึ้นบนได้บ่นี่บ่
บ่แน่อันนั้น
<laughs>
<laughs> อันนี้บ่แน่อันนี้
เอา ครับเลขทูป
ต้องถามเพื่อความชัดเจนเด้อปู่
เลขทูปปูก็จับให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นมาบอ กว่า มาเบิ่งเลขอยู่เครื่องรถปูงามงามเพิ่นว่า เลขอยู่ในเครื่องรถเจือได้ที่บอก
น่ะ
FC 446 346
446 346
มีสองตัวอยู่ในเลขเครื่องรถ
446 346เขียนไว้ก่อนเนาะ
446 346
เอาที่เอาเขียนเขาคักปานนั้นทีเลย
บ่แล้วปู่446 346เอ้าลงถ่าย4646ตัวนี้
นั่นล่ะ
โอ้
ปีมันออกกันปีที่โยทูบที่ได้มานี่ที่ก็เจ้าว่าได้ใส่ยาว่า46นั่น
ค่ะ 46
เพิ่นมาเปิดฝากระโปรงรถ เพิ่นก็เอามือชี้นี่เลขเครื่องงามบ่เพิ่นว่า
โอ
มันออก 446นั่นปีนั้น
้ ค่ะ เป็นปีแรกที่ว่าได้ฉายา46
นี่ล่ะ บ่ได้
หัวจิตหัวใจนะ
มักคักแม่นบ่
อืม
เอ้า
เอาแคปหน้าจอไว้ครับ
เพราะว่า
FC เฮานะครับ
เพิ่นเคยบอกจังซี่มันเคยออกงวดปีนั้นมันออก446มันบ่เลข
ค่ะ
บาดนี้ เพิ่นมายืนอยู่หน้ารถก็ออก 58มายืนอยู่หน้ารถอีกก็ออก09
ค่ะ ค่ะ เอากระงวดหาหาเก้านั่นก็059นั่นก็สามตัวพุ่นตัวปู่
059 เนี่ยเพิ่น มายืนมือชี้จังซี่เลยนี่
ครับ
งามบ่เพิ่นว่ามันออก 905นั่นอยู่ทะเบียนรถนั่น
แม่น แม่นอยู่905งวดน่ะ
งวดนี้เพิ่นมาเพิ่นเอามือเพิ่นเปิดฝากระโปรงรถขึ้นเพิ่นยืนชี้ให้เบิ่งเลยเครื่องรถนี่งามงาม
โอ
นั่ง้ใหม่ๆอยู่นี่เห็นบ่นี่เพิ่นว่าเพิ่นบอกเลย้
โอ
บ้านเพิ่นการ ยามมื้อเช้าก็เลยว่า ไปเอากุญแจรถมาคนหลายๆอยู่นี่เนาะ
เปิดให้เบิ่งนำกันเลย
เปิดผ้าโปร่งเบิ่งมานี่ซั่นว่า
เออ
หาไปหามาไปเห็นนี่แหละ
มีอีหลี
ตัวนี้อยู่ข้างหน้านี่แต่ว่าตัวนี้อยู่ในเครื่อง
โอ้
อยู่ข้างเครื่องเลยนี่ตัวนี้อยู่มองเพิ่นเอามือชี้ตัวนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
มันมีตัวนี้อยู่ตัวนี้เปิดผ้าโปร่งไปจะเห็นเลยนี่446นี่
ค่ะ
346นี่อยู่ข้างใน เพิ่นเอามือชี้จังซี่ล่ะ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
เครื่องงามบ่เครื่องเพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นบอก
โอ
อืม้
โอ้เพิ่นบอกคักเนาะปู่เนาะ โอ้เพิ่นสิให้ได้เฮ็ด
อ่า
คั
กำแพงแล้วอีหลีบ่ปู่
นบ่บังตัวนี้กับบังตัวนี้แล้วบังสองตัวนี้ล่ะนี่คันมาบน
ระวังดีๆ
นะระวังดีๆ
ค่ะเอาพี่น้อง
เอาแคปหน้าจอไว้ได้ครับแนวทางตัวเลขเฮาครับแคปหน้าจอไว้
นะแคปหน้าจอ โค้งสุดท้าย มือบ่ต้องมาถามก็ได้คือนี่ล่ะเท่านี้ล่ะ
ครับบ่มาดอกปูว่าสิมาตีหาย่านปูดา
<laughs>
ครับคือสิบ่มาแล้วล่ะ
ปู่ก็สิได้อีอ้วนมาหยังอ้วนก็สิว่าเด้อปู่
นี่ล่ะ
ครับ
กดไลค์กดแชร์เพิ่นได้เด้อ FC ซ่องอันซ่องมันมาหาปู่ใหม่ดอกนี่ซ่องอัน
ครับ ครับบุญพลาพาโชคครับผม
บุญพระฟ้าโศกนี่กดไลค์กดแชร์เพิ่นได้เพิ่นหัวตะมา
ครับ ขอบพระคุณปู่หลายๆครับผมขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับปู่
กดให้ได้เพิ่นฮอดมื้ออื่นเช้าได้หมื่นแล้วเด้อนี่
ครับผม
วิไล
FC เอ้ย
ครับ
วิไลให้โชคนำแหน่
ครับ
ทั้งวิไลให้โชคทั้งสบาผ้า
พารวยครับ
สบาผ้ารวยแล้วก็ วิไลให้โชคบ่
ครับ
กดไลค์กดแชร์เพิ่นนั่นเด้อ FC เด้อ
สาธุ
ให้เพิ่น
เอามือจั่งใดปู่จักแสนไปซั่นตั่ว
เอามือละหมื่นก็ได้เด้อล่ะมื้อนี้ก็หมื่นฮอดมื้ออื่นก็หมื่น
เออ
ฮอดมื้อส่วนฮอดเลขออกก็สิบ่ได้แสนเด้อบ่
มื้ออื่นน่ะปู่เลขออก
เอาส่วนฮอดเลขออกบ่าย3บ่าย4มันได้แสนอยู่ดอก
แม่นอยู่ดอกปู่ครับอ๋อ
กดไลค์กดแชร์เพิ่นแหน่
ครับ
ค่ะ
เพราะว่านั่น มี FC หลายอยู่
ครับ
ค่ะ
เอาสุดท้ายนี้ก็ขอบบุญขอบคุณปู่ไปอย่างสูงเด้อครับที่เป็นสะพานบุญให้กับ
นี่ล่ะ
FC เด้อครับเด้อปู่ครับ
นี่ล่ะเป็นแนวทาง
ค่ะ
ครับ
ครับ
อ้วน
อวยพรแม่
ขอบคุณปู่หลายๆครับ
ฟังนี่เด้อ
ปู่ให้เจ้าบาถูก
ผม
อ้วนฟังนี่ดีอ้วน
เอาฟังค่ะ
622171
นั่นหลุดปากเว้าเหรอ
622171
เขียนก็น่า
เยี่ยมครับ
หลุดปากเว้าแล้วเด้อพี่น้องชี้เด็ดแล้วรางวัลที่หนึ่ง 6 2 2 622 171ว่าซั่นปู่
<laughs>
นั่น
ว่าสิบ่บอกสุดท้ายก็บอกพี่น้องปู่ใจอ่อนคือเก่านะคะเนาะ
622171
ก็จะมาผู้บอกแต่3ตัวบอกแต่เท่านี้
ว้าว
อันนี้บ่ได้บอก
ครับผมครับ
นั่นละ
โอ
ครับผม้
ถือว่าโชคดี
อันนี้ว่ามันค่ำแล้วนะ
โชคดีครับผม
ครับอ๋อ
บ่ได้มานก็ไปซับเอาก็ได้ซับเอาเป็น226ก็ได้แล้วก็ท้ายตัวนี้622ท้ายตัวนี้ก็ได้แล้วแต่
ค่ะ
ครับผม
เอาค่ะสุดท้ายนี่ก็
ขอบคุณปู่หลายๆครับผม
ค่ะ
กดไลค์กดแชร์เพิ่นนำ
ครับ
FC อัน
ครับผม
ค่ะ
นี้ผู้เป็นแนวทางให้
โอ้ขอบคุณครับ
อันนี้
ค่ะ
ครับ
ก็คือเลขธูป
ขอบคุณครับปู่ครับ
ค่ะ
นั่นต้องไปท้ายเอาแนวแม่นำเพราะว่าคัน
สาธุค่ะ
ครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางจากปู่46เข้าไปแล้วนะครับถือว่าชัดเจนมากเลยครับพี่น้องตัวเลขแนวทางนะครับตัวเลขแนวทางของปู่46เข้า โค้งสุดท้ายนะครับทางช่องเฮา ได้เดินทางมาตอนแรกนะครับได้เดินทางมาตอนแรกนะครับ ตัวเลขถือว่าชัดเจน FC ก็คือสิแคปหน้าจอไว้แล้วเนาะครับเนาะ สุดท้ายนี่ก็ให้
ถ่ายทำ
FC ทุกท่านนะครับโศกๆมันๆร่ำรวยในวันที่1ทุกท่านนะครับ อายุดีมีแห้งสุขุสุขคน ให้ร่ำรวยร่ำรวยสุขคน สวัสดีครับ